สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งจะพาพี่น้องมาชม การพ่น สารย่อยสลายฟางข้าวเทนเดอร์นะครับ วันนี้ก็ย่ำฟางให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยฉีดพ่นด้วยเทนเดอร์นะครับ
นี่ย่อยสลายข้าวดีด นะใช้โดรน ฉีด นี้ วันนี้วันที่ลุงวันที่อะไรไหม วันนี้วันที่7มีนา65นะ นี่ฉีดย่อยสลาย เราตีนาไปก่อน ตีนาแล้วก็ย่อยสลายข้าวดีดอีกทีหนึ่ง นะฮะ นี่ อันนี้ตัวยาที่ใช้ ตัวยาที่ใช้ จริงๆใช้เยอะหลายขวดแต่ถ่ายแค่นี้ นะโน่นเราโดนฉีดโน่นไปโน่นแล้วโน่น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  นะ เดี๋ยวรอดูผล นะจะหมักไว้อย่างน้อย10วัน แล้วก็เดี๋ยวรอดูผลอีกทีก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับจากที่ เราฉีด ย่อยสลายเทนเดอร์เข้าไปนะครับ ฉีดไปตั้งแต่ เมื่อวันจันทร์นะ วันนี้ก็ อังคารพุธวันนี้วันพุธนะครับ3วันไปแล้ว3วันมาดูปฏิกิริยาในการฉีดเข้าไป นะครับ3วันจะเริ่มเน่าแล้วฮะขึ้นฟองแล้วเห็นไหม ขึ้นฟองนะครับ ก็ เอาให้หมักไว้อย่างน้อย7วันถึง10วันนะครับเดี๋ยวเราก็ ลองดูอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ เนี่ยปฏิกิริยาตอนนี้ขึ้นฟองเหมือนแบบทำปฏิกิริยาในการเน่านะฮะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าจะได้ผลอย่างไรนะครับติดตามต่อไปนะครับขอบคุณครับ